สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังกรอกThailand Pass นะคะ เพื่อที่จะได้รับใบ QR code การเดินทางนะคะ ฟังทางนี้เลยนะคะ นาเดียใช้ Gmail นะคะ ให้เขาตอบกลับมานะคะ นาเดียสมัครไปครั้งแรกใช้ Hotmail 5 วันก็แล้วไม่ตอบกลับค่ะ ใช้ Gmail นะคะ เคล็ดลับขั้นที่ 1 ใช้ Gmail ขั้นที่ 2 ตรงพาสปอร์ตให้เคาะเว้นวรรคนะคะ เว้นวรรคอย่างของนาเดียเนี่ย AA 107 อะไรก็ว่าไปแต่พอถึง AA แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยตัวเลขค่ะนาเดียทำแบบนี้ แล้วข้อสำคัญอีกอันนึงคือ ต้องมีที่อยู่ที่เมืองไทยกรอกเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ ที่จะมีช่องคนไทย non ไทย เราเข้าไปที่ช่องคนไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เอาที่อยู่เมืองไทยคนที่ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรอ่ะ เอาคนนั้นแล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วก็สถานที่เราอยู่พำนักที่เมืองไทยอ่ะ เอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรอันนั้นเลยนะคะกรอกลงไปเลย อันนี้เคล็ดลับที่ว่านาเดียทำครั้งเดียวนะคะ ประมาณไม่ถึงนาทีได้รับ Thailand Pass QR Code ค่ะ คือนาเดียก็จะเดินทางวันที่ 9 นะคะ 9 พฤศจิกายนนี้ ครั้งแรกทำเรื่องพร้อมกับน้องสาวนะคะ ที่เดินทางพร้อมกันของนาเดียผ่านใช้ Gmail นะคะ ผ่านภายใน 1 นาที ส่วนของน้องสาวต้องรอ 7 วัน ภายใน 7 วันทำการนะคะ ไม่ผ่านนะคะ เสร็จแล้วนาเดียก็เลยบอกให้เว้นช่วงไปนิดนึงแล้วให้น้องสาวกรอกใหม่ทำเรื่องใหม่ ส่งย้ำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 3-4 ครั้งนะมั้งคะ ตอนนี้น้องสาวได้ใบ Thailand Pass QR Code มาแล้วค่ะ และวันนี้ก็ครบกำหนดนะคะ ที่จะต้องไปเช็คโควิด 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องวันอังคารนี้นะคะ แล้วแนะนำเลยนะคะให้คุณหมอออกมาเป็นใบภาษาอังกฤษนะคะ เพราะภาษาอังกฤษนี่จะเป็นภาษาสากลนะคะ ใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ อย่างนาเดียอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ถ้าเราพลาดไปใช้ภาษานอร์เวย์ไปที่เมืองไทยรับรองเลยว่าต้องมีปัญหาแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็เขาชื่อใบตรวจโควิดอันนี้ต้องเป็น PCR เท่านั้นนะคะ PCR คือการตรวจแบบที่ว่าแพงหน่อยนึง แต่ว่าใช้ได้นะคะ อย่างตรวจเล่นๆแบบอะไรอ่ะ อีกแบบหนึ่งอ่ะไม่ได้นะคะ คิดว่าต้องมีปัญหาอีกอ่ะ เพราะนาเดียก็ศึกษามาใน YouTube นะคะ หลายหลายช่องทางเลยค่ะ ศึกษาจนคือเกือบอาทิตย์นะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขอตัวไปตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวไงนาเดียก็จะเข้ามาเล่าให้ฟังอีก